ถามว่าเป็นโรคเบาหวาน
ถามว่าเป็นโรคเบาหวาน
หวานบ่หวานให้ทานคุณเหล่า
หวานบ่หวานให้ทานคุณเหล่า
ถามว่าเป็นความจริง
ถามว่า
ครับผมเองก็หัวหน้าหมอลำคณะซุปเปอร์พลังใหม่นะครับขอฝากไว้น้ำแน่
ขายเรื่องเสียงกับขายบ่ออกกับวันนี้ได้หน่อยตื้น
ครับมีการมีงานครับกำเนิดเกิดก่อกะ
เห็นเรื่องเสียง
ทีมงานของเราในกะเฮ็ดกล้องสยามเก่ามายี่สิบกว่าปี
เออเรื่องเรื่องเล็กน้อย เอาวันนี้แม่ป้าจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะ
นี่คุณพ่อเราเซาเฮ็ดก็เลยยกแต่มาเฮ็ดมาเฮ็ดวงนี้
อ่านตามแม่ปานะ
ครับก็กลายเป็นซุปเปอร์พลังใหม่เพราะว่าซื้อกล้องสยามมันเอามาบ่ได้ ครับแต่กี้พี่น้องก็เคยได้ยินข่าวอุ่นวัวทองหมอลำโลกพระราชทานก็คือพี่ไอ้ตาขาวนาสาวสดิ้งนะครับพวกผมจึงเป็นพระเอกโลกพระราชทานปีพศ
แม่ปาจะไม่อ่านแม่ปาชอบที่จะเธอ เอาอ่านตามแม่ปานะ
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
มานีและมานะ
ครับจังไดก็ขอฝากไว้น้ำแน่อันที่จริง
มานีและมานะ
ยืนอยู่คนละข้าง
แล้วก็ยังเป็นหมอลำขอเข่าครับแต่ว่า
ยืนอยู่คนละข้าง
หน้าบ่เป็นหน้างานครับว่าก็จำเป็น
อีกไม่นาน
อีกไม่นาน
ต้องได้มาแบบนี้เพราะว่ามาฝึกเด็กน้อยพร้อมอยากมีนางเอกรุ่นใหม่ๆขึ้นมาสู่ใน
มานีก็ซี่มานะ
ยังกับแม่ป้า
วงการ จังไดก็ฝากทีมงานซุปเปอร์พลังใหม่ไปด้วยครับขอบคุณครับ
มานีก็ซี่มานะ
มามาอันซีซีเนี่ยมันสี่จังไหน
ชื่อเปิ้ลจ้ะ
ชื่อเปิ้ล
ครับ
จ้า
ทำไมปึกจัง
อ๋อเขามาอยู่คณะนี้โดนมาได้แล้ว
สมมติว่าเธอเป็นมานะแม่ป้าเป็นมานี
ได้สองเดือนนี่แหละค่ะ
ทั้งมานะและมานีก็
สองเดือน
จ้ะ
ซี่กันนะจ๊ะเนี่ยเขาเรียกว่าซีกัน
โอ้สองเดือนสมัยจิรำได้
สองเดือนจ้ะ
แม่ป้าครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแต่ยังมีหลาย
ก่อนนั้นกะร้องเพลงกับเพื่อนค่ะ
เป็นอย่างอีกละ
ร้องเพลงก่อน
ลองผมด้วยแขน
จ้ะ
อืม
ร้อง
ได้
โอ้อย่ามาล้อซีนะป้านะ
ได้หลายปานใดค่า
หากินหัวโค้นหน่อยๆก็จะโค้ยแข็ง
ค่าตัว
ค่าโต ค่าโต
วันนี้แม่ป้าจะพาอ่าน
ร้องเพลงก็ห้าร้อยจ้ะ
ขับร้องเพลง
แต่ถ้ารำจั่งซี้
อ่านตามแม่ป้านะ
ลำจั่งซี้แล้วแต่จ้ะ
แล้วก็ทำสเต็ปไปด้วย
แล้วแต่อั่น
มันถึงจะได้ข้าวเยอะ
คนเก่งคนบ่เก่ง
แม่ป้าครับ
ไม่ยัง
คนมาใหม่
คุณมือแม่ป้าคือบ่ลอง
ถ้าคนเก่าเก่าเพิ่นก็ให้พันห้าพันหกจ้ะ
วันนี้แม่ป้าอวดไปที่พอ
อืม
จ้ะ
อืมอืม
วันหนึ่งฉันไปเที่ยวป่า
ถ้ารุ่นน้องน้องเพิ่นก็ให้ผู้ละห้าร้อย
ตื่น
วันหนึ่งฉันไปเที่ยวป่า
มามาพ้อชาวบ้านจั่งซี้แล้วรู้สึกจั่งใด
ไม่ได้ จะต้องเล่าไปด้วยมันถึงจะได้ข้าวเยอะเข้าใจไหม
ก็ใหม่ใหม่ก็ตื่นเต้นค่ะ
ทำสเต็ปเหมือนแม่ป้านี่แหละ
แต่ตอนนี้บ่ตื่นเต้นแล้ว
อื
วันหนึ่งฉันไปเที่ยวป่า
ม
ถ้าให้ถูกใจ
ผู้ใดแต่งเรื่องนี้
ต้องให้ไปรอ
ผู้ใดผู้ใดแต่งผู้ใดคิดบท
อ๋อผม
ผู้ใดเรียบเรียง
ผมเป็นคนเขียนโครงเรื่องครับแต่เราต้องไปจ้างคนอื่นเขาแต่งให้
ขันติตาตาให้มันเตอ
เราต้องเขียนโครงเรื่องขึ้นมาก่อน
อ๋อ
เราต้องสร้างเป็นโครงเรื่องแล้วก็ไปจ้างคนอื่นเขาเขียนที
ต้องเตรียมมากวงกวง ว่าแม่เจ๋อ
อืม
น้อย
เขาเขาเป็นคนคิดคิดเรื่องก่อน
เอาไหม
ครับ
แล้วที่นี่ไปจ้างเขาเขียนเขียนบท
เขาเพราะว่า ครับ ครับผมต้อง
เขียนกลอนติ
ต้องครับต้องไปจ้างเขาเขียนตีเป็นเรื่องตีเป็นกลอนออกมา
แม่ป่าเป็นบ้าติขึ้นมาด่าแม่ป่า
ครับ เขานี่เป็นคนสร้างโครงเรื่อง
เอาปากกว้างๆจะได้เด็กเท่าไหร่
ว่าเขาชอบแบบใด ชอบนิทานทันสมัยหรือมักนิทานแบบเก่าๆแบบเป็นเรื่องเป็นราวคือนิวรรณคด
ไปกันเงี้ยวโดดนั่น
ี
อืม
แบบมันมีหลายอย่างครับทุกมื้อนี้
อืม
เอาปากกว้างๆได้ปฏิดาปากน้ำตกปล่อยเจ้านั่นนะ
มีแต่นิทานใกล้โต นิทานที่มันเกิดขึ้นกับชาวบ้านเป็นชีวิตจริง
อืม
ทุกมื้อนี้
อดก็ได้อาปากน้ำหมอละไม่ติดเขาค่ะ
เราเป็นหัวหน้าวงมาจั่งซี้นี่ต้องดูแลหยังแหน่ครับ
เอามาน้ำเมียป้า
ก็ดูแลก็
กันติตา
อยู่แบบพี่แบบน้องครับบ่ได้ดูแลอิหยังมากมายก็อยู่แบบคนเรือนเดียวกันบ่ได้แยกชั้นวรรณะมีหยังก็กินทั้งนั้นครับ
ตาให้มันเตอ
แต่ว่า
คันตาบ่เต็มตาเจ้าสิโก
ก็คนที่ซื่อสัตย์ที่สุด ที่เป็นหัวหน้าได้ เพราะว่าเราต้องซื่อสัตย์กับลูกน้องกับตัวเราเอง
บอกให้ตัวคอยบ่นี้
เออเบิ่งแต่ละคนก็มีความสุขดีเนาะ
ครับ
เออมีความสุขดี
เราต้องให้เราต้องให้ทุกอย่างครับ
สิยืนอยู่นี่ จนว่าเจ้าอา
อ่าการอยู่การกินทางครอบครัวเดือดร้อนเงินครับ
แล้วทีนี้เขาก็พอใจมาจั่งซี้คือกันเนาะ
ครับ ทางบ้านก็เดือดร้อนเรื่องเงิน
สวดสวดจักบาทเนี่ย
บ่มีเราก็ต้องจ่ายก่อน แล้วก็ต้องงานให้เรา
อ๋อ
สารพัดขอเข่าเนอกกันนี้ปากจองฉันก็ได้เข่าหลาย
ครับ ขออนุญาตนะครับ
ป่า พอครับ ผมก็ไอ้มานานี่ก็อยากไปน้ำพออยู่ดอกครับพออีพอเสียงพวกผมสองคนเนี่ยไปบ่ครับ
มานามาโนเนยยาสไปตลอดลาพอที่เดินทางมาหลายปีแล้วพโหทีจากสถานแห่งห้องเมืองบ้านอยู่จังใดพวกเจ้านั้นยังเป็นหัวเด็กเด็กน้อยอยู่อยู่กับแม่อยู่ทั้งทีคอยดูแลแม่ไว้ถาพอเออมันสิดีเองดอก
ครับ
พอสิมาหับดอกไปป้าเฮียน
จ้าเฮ้อ
ตั้งเบา
เบิ้งอย่าง
ตาหวานเชิมเชิมอยู่หันแล้ว
ตาหวานหาผู้บ่าวกับบ่มีจักคน
เบื้องหลานมาสันตาน้อยตาใหญ่ก็เป็นอ่านกินหลานละบุ
อุ้ยธรรมดาละอ่านกินหลานมาหลายมือแล้ว
จังสี่ละเจ้าว่าเป็นแต่ไว้เนื้อเสื้อใจ
เมื่อว่าจะไปเนื้อเสียใจเด้อแม่น้องเคยกับซ้ำผัวแม่ป้านั่นนะ
ห่วยก็ว่า ไม่เจ้าก็ได้เนาะ
ไม่มั่วกะเตทั่วถึงค่ะ
เบื้องหลานแล้วนั่นใหญ่มากแล้วได้เห็นบ่
ก็เห็นอยู่
อายเขาบ่บัดนี้
สิไปอายอย่างมันเกิดไม่ไงรุ่นเท่าตัวละ
ไปทั้งไหนเด็กน้อยเขาทวงกันแตกเบิดเบิดว่าจะเป็นกระเทยเท่า
ว้า มันบ่แม่นกระเทยเท่า
ไม่หยังสั่น
กระเทยมีอายุ
อันเดียวกันนั่นละ
อันเดียวกันยุติ
เจ้าว่าอายกับย่านหลานอยากอายเนี่ยหลานใหญ่พอแห้งแล้ว
สิไปย่านอายเห็ดหยังหลานนั่นน่ะตั้งแต่น้อยแม่มันมีนมให้กิน แม่ป้านี่ตัวเป็นคนเลี้ยงมันกินนมแม่ป้านี่ตัว
โอ้เป็นผู้มีพระคุณ
แม่น
จะไปท่วงบุญคุณกับลูกกับหลาน
แม่ป้าว่าจังสี่ตัวละ
ป้าจังได
ผู้ใดกินนมแม่ป้าแสดงว่าสองคนนั้นต้องเป็นผัวแม่ป้าเด้อสนะ
เอาเบิ้งด้วยสองคนนี่ผู้ใดเป็นตาใหญ่ตาน้อย
อุ้ยผู้หนาเนี่ยก็ต้องของใหญ่
เอาตะกี้
ผู้หนาแหลมก็ต้องของแหลม
ตะกี้ก็ว่าเขาน้อยเถอะ
ตัวนี้มันจะเริ่มเติบโตอาหารตัว มันแผ่พันเร็ว
เบิ้งน้องเจ้ารูปดีจอยลงจอยลง
นั่นแหละว่ามันกินของพิษลาฮีเนี่ย
เอาคือว่าจังสั้น
สงสัยที่กินของผิดเพิ่นมากินของผิดหีติดกระดูกพะนันล่ะ กินของถูกหีทอกาบล่างอย่างน้ำทั้งกะหีปัดโป่งเหล่ง เบิ่งให้แม่ป้าเนี่ยแม่ป้ากินของผิดหรือของถูก
โอ้ ก็สิกินของตึกก็ดอกบัดนี้เจ้า
กินของถูกดิเพิ่นมากินของถูกหีตูนเต็มดากก็ล่ะ
กิน
แล้วพ่อแม่ป้ายากยากกันล่ะ
ยากยากนะแม่เจ้ามันเต็มปันนี่
พี่
แม่ป้า
จ้าเฮ้อ
ผมว่าสิพยายามบ้านเก่าเมืองหลังยามพอยามแม่อยู่ทั้งบ้าน
สิไปยามบ้านเก่า
ครับผม
ทางบ้านสามทางกันสิ
ครับ เจ้าก็ได้ได้บอกไปทัว
สิไปบ้านสามทางก็บ่ไปน้ำเด้อ
ทั้งบ้าน ทั้งบ้านอีแม่
ที่หากเขา บ่เหมือนตา ขออักอยู่ผู้เดียวให้คนเลือนสมน้ำหน้าเอาหมอนข้างตรงน้ำตาเพื่อว่ามันสิดี
ให้ตื่นจาก ฝันที่มันบ่ดี ลืมตาสา ทีอย่าไปสนคำคนเว้าพื้นลุกออกจากห้องมากินข้าวเฝ้าสวงเฝ้าซื่นถ้าหากใจยังสะอื้นอายสิขอลืนเช็ดน้ำตา ฟ้ามืดก็คงบ่โดนเป็นต้นตะเวนยามเช้า โลกหลังรังเก่าให้โอกาสได้บัง
<laughs>
ใจเจ้าเขาเอาจัง อายสิก็เป็นคนไทย ดอกเบี้ยร้อยละก็ได้ สิไทยมาไว้ดูแล เอื้องจ๋า อายอนุชาคนนี้กลับไปหอดบ้านปู่เมืองยาสิเบาให้พ่อปู่กับแม่ยาฟังว่าอายน่ะมีเมียมีลูกแล้วแล้วก็ฝากกลับมาหักเอื้องลอยอยู่ทั้งบ้านเอื้องบ่ต้องเสียใจไปดอกยามพี่ไปเด้อล่ะเด้อ
จ้าบ่เป็นหยังดอกอายขอให้อายเดินทางโดยโชคดีเด้ออายเด้อส่วนไปเอื้องอยู่ทางปีสิดูแลลูกไว้ท่าเด้ออาย
หายตื่นจากพลืนเช็ดน้ำตา
ฟ้ามืดก็คงบ่โดนเห็นสนตะเวนยามเช้า โลกคนหลังครั้งเก่าให้โอกาสได้ บังใจ
ใจเจ้าเขาเอาจัง อายสิก็เป็นคนไทย ดอกเบี้ยร้อยลักก็ได้ สิไทยมาไว้ดูแล ว่าแต่น้องนั้นเศร้าอ่อนแอ อายสิเทศแค่หัวใจ คุณพ่อคุณแม่เอ้ยอนุชาขอฝากเมียไว้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องซอยเบิงซอยดูแลแทนอนุชาได้เด้อ เอื้อง
จ้า
จังไหนให้เอื้องนะดูแลลูกเต่าไปให้ดีเด้อล่ะ
จ้าบ่เป็นหยังดอก
เอา อามานามานูนได้ละตี
เจ้าก็ได้ออกเดินทางไปแล้วแต่ว่าแม่ไม่คิดยากอยู่ดีว่าลูกสองคนนี่กำลังพ่อเขาโรงเรียนป้าเฮียนก็จักว่าเป็นจังไดคิดต่อหยังก็บ่ได้แต่ว่าแม่ก็สิได้คิดต่ออยู่คือเก่าสิให้ป้าเฮียน
แม่ให้แม่ป้าเหียนสอนหนังสือบ่ครับ
สอน จ้า สิให้ป้าเฮียนสอนหนังสือลูกสองคน
เราสิสอนรู้เรื่องอยู่บ่แม่
เอ้าลูกบ่ลูกก็จังคอยเบิ่งกันไปเนาะลูกหลานเนาะ จ้าจ้าน้องมาขอพัก หนีจากพ่อแม่มาวันต ดาบหน้าพึ่งพาพี่ชาย อายแสนอายก็ทำได้ด้วยรักผูกพัน ทำพี่ออดอ้อนอซอสัญญามันบอกว่าจะได้ร่วมกัน ตัดใจจากบ้านวันนั้นทิ้งพ่อแม่ฉันนี้ตามพี่มา จะฆ่าให้ตายเฉยที่รองรับมือด้วยอารมณ์ร้อนแรงถือว่าเมียไม่ได้แต่งจะฆ่าจะแกล้งก็ทำตาม คุมสติไว้เจ็บใจทุกเมื่อยามเขาด่าพอเสือ พอเสือกับเพียงได้นั่งไง คำผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกเคยสอนตอนนี้มาตกทุกข์ยังคิดหวนเห็นหู สู้กับมันต่อไปให้สมหัวใจที่ง่ายกับเขา อย่ากลัวดี นี้มาตามใจ เราความผิดอยู่ที่ใครกันเล่าหลงรักเขาจนลืมตัว ชั่วก็ต้องทนจะคืนบ้านตนก็อายเพื่อนฝูงอายป้า อายลุงทุกคนเขาจะเยยยัน ได้หอบผ้าตามพี่มา จะก้าวให้ตายไม่หวั่นจะทนถึงไหนถึงกัน จะไม่ยอมหันหลังขึ้นบ้าน ทนเต็มที่ตบตีกับเมียพี่ว่ายอมหนีดอกอายดอกอายก็เทินได้ละเน ไปอยู่กับปากทิ้นทางใดสิยอมเป็นเมียชาย บ่ไหล เลยอาย
อนุชาสั่งเมียแล้วกติห่างไก่หนีพี่น้องเอ้ยไปจากวัดจากปีข้าวข้าว